คนพร้อมนะไปนะห้าสี่สามต่อไปจ้า อันนี้แบบพูดถึง
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์หวานหวานล่าสุด
ครับ
<laughs>
นี่เคยเหรอ
เลย
ผมลงมือเป็นเชฟเอง
เออ
อ่า
ให้เขากินครับผมก็ เอ่อครั้งที่แล้วเขาทำให้เรากินครับครั้งนี้ก็เขาทำงานเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของไปทำให้กินดีกว่าอร่อยไม่อร่อยนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าญาญ่าบอกว่าอร่อยมาก
อ่า อ่า
เป็นเมนูอะไรฮะฮะเป็นเมนูอะไร
เป็นเมนูเป็นเมนูอะไรรังสรรค์ไปยังไงฮะ
เป็นเมนูง่ายๆครับจริงๆก็มีสลัดมี dips นะฮะมีซุปเห็ดแล้วก็เอ่อมีเอ่อสเต็กแซลมอนที่แบบว่าทำแบบฟิวชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ยผมก็คิดเองทำเองอะไรประมาณนั้น
คือมันเป็นเมนูที่แบบญาญ่าชอบเพราะว่า
เปล่าครับผมอยากทำไม่เฉยแต่รู้สึกว่ามันน่าจะ healthy ดีเพราะว่าเขาเขาน่าจะกินกินได้แล้วรู้สึกสบายท้องอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่เราไปซื้อของเองทุกอย่าง
เรียกว่าลงมือทุกอย่างเองจัดการเองเลย
ครับ ครับฝึกไปด้วยครับ
ฝึกไว้เอาฝึกไว้
ครับฝึกไว้
เออ
ตอนอย่างตอนเสิร์ฟนี่มีมีอธิบายอาหารอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เออเออ
ไม่มีครับผมกินคนแรกเลยครับผมหิวมาก
จาน
ใช้เวลาในครัวประมาณเกือบสองชั่วโมงฮะหิวมากครับผม
แล้วเราชมฝีมือตัวเองเราว่าโอเคไหมเรากินเองอ่ะ
ผมเป็นคนที่กินอะไรก็ได้อร่อยหมดทีนี้ทีนี้ต้องอยู่ที่ลิ้นเขาแล้วถ้าเขาบอกว่าอร่อยแสดงว่าผ่านแล้ว
อ่า
เอ ญาญ่าก็จะได้กินอย่างนี้ทุกปี
เอ่อ <laughs> เมนูซ้ำๆแบบนี้แหละครับ
เออ
ความเซอร์ไพรส์นอกจากเอ่อทานข้าวกันแล้วมีอะไรมีแบบของของขวัญอะไรไหม
จริงๆปีนี้ถือว่าถือว่าไม่ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากมาย นะครับเพราะว่าก็ ก็มีดอกไม้ครับแล้วก็คงใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพราะว่าอีกวันรุ่งขึ้นก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ให้สร้อยให้อะไรกันไป
ครับ
รวบหรือเปล่า
จริงๆรวบครับคริสต์มาสพร้อมปีใหม่
เออ
เขาหวาน
แต่หลายหลายหลายคนก็แซว
หวาน
costume เหมือนกันนะณเดชน์เสื้อลายเราเอ้ยเสื้อลายรูปเรา
ตั้งใจเลยครับตั้งใจเห็นชุดนี้ปุ๊บแล้วกด F เลย
อ่า
นะแล้วก็ซื้อชุดนี้เก็บไว้สำหรับใส่วันวาเลนไทน์แต่จริงๆผมก็เก็บไว้เผื่อใส่แบบเทศกาลหรือว่าช่วงเวลาที่มันแนวสีแดงอะไรเงี้ยเอาไปใช้ได้อีกเยอะ
ถือว่ารอบนี้ทำการบ้านเตรียมตัวนานไหม
มีเวลาว่างเยอะครับว่างทั้งวันก็เลยแบบว่ามีเวลาเยอะเลย
อ่ะอันนี้คือเราเซอร์ไพรส์เขา เขาเขาเซอร์ไพรส์ไหมว่าแบบ
ว่าเขาเขารู้ก่อนไหม
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับผมก็คือแค่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะทำอาหารให้กินนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นน้องเสร็จเร็วพอดีก็เลย ผมกำลังจะออกไปเอาดอกไม้ <laughs> เจอกันพอดี ก็เลยบอกว่าเขาบอกจะไปไหนเขาโกหกไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเลยว่าจะไปเอาดอกไม้เพราะว่าเขาเสร็จเร็วก่อนเวลาไงเออก็เลยบอกว่างั้นก็ไปด้วยกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาไป
อ่า อ่า คำถาม basic เลยชาวเน็ตลุ้นเลยว่ามันจะมีอะไรอยู่ในดอกไม้หรือเปล่านี่คำถาม basic เลยนะ
อ๋อไม่มีไม่มีสิ
เนี่ย
ยิ้มทำไมล่ะยิ้มทำไมอ่ะ
ต้องแบบสถานที่มันต้องแบบอีกที่หนึ่งหรืออะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
แสดงว่ามีมีคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องประมาณไหน
ว่าผมว่าผมก็ผมก็พอที่จะแบบเข้าใจเขาว่าว่า ผมเข้าใจผู้หญิงแหละว่าจริงๆก็ เอ่อระเบียงคอนโดก็คง <laughs> ก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเออก็เห็นแก่หน้าพ่อแม่เขาบ้างนะฮะ
แต่แต่อย่างก่อนหน้านี้แม่แม่ก็แซวไงลูก
เออ
ดี
ครับ
สะใภ้ว่าที่ลูก
ครับ
เออลงว่าที่คนก็เข้าไป
สะใภ้
ครับก็ happy กันครับ happy happy ครับจริงๆก็ก็ดีครับดีว่าคน happy กันก็เราก็มีความสุข
เราดูไม่ค่อยมีพิรุธเลยนะแบบ
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีไม่มีเขินใช่ไหมเดี๋ยวว่า
ฮะเขินครับไม่ไม่ไม่ค่อยได้ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้นานมากแล้ว
อย่างอย่างที่ไปไปกินข้าวกันกับแม่แม่อะไรเงี้ยเขามีแบบถามไหมหรือว่าแซวไหมว่าแบบเขาเรียกไหมว่าแบบว่าที่ลูกเขยว่าที่ลูกสะใภ้อะไรเงี้ยเขาเรียกต่อหน้าเราไหม
อ่า แม่แม่
เอ่อ คง คุยกันนอกรอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าไม่ได้แบบพูดแบบ ในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงคุยรอบๆคือแม่แม่ไปคุยกันเองหรือเรา
แม่
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าเวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันครับ
ไปคุย เขากลัวเราเขิน
คุยนี่แบบคุยทาบทามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบพูดแซวอะไรกันเองมากกว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปรินเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้ปรึกษาเขาได้นะเขาพอ
ใช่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 ผมก็ผมก็ดูพี่ผมเป็นตัวอย่างครับครับ
เหมือนเขาก็หลุดมาว่าเราก็ไปปรึกษาเขาอยู่ว่าแบบจะยังไงดี
ใช่
จริงๆก็ก็คงเป็นธรรมดาที่ที่ที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่มาอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้ว สัมผัสความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วเราก็เราก็คุยกับเขาไว้เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
แล้วเนี่ยณเดชน์ว่ายากไหมกับการที่จะเซอร์ไพรส์ญาญ่าสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เพราะญาญ่าเขาบอกว่าเขาเหมือนเขา
เขาบอกเขาจับได้ตลอด
เขาเหมือนมีเซนส์
ใช่เขาจริงเขาเป็นคนมี sense นะเขาเป็นเขาเขาจะรู้ผมโกหกไม่เก่งนะ
เออ
โกหกไม่ได้เออแล้วก็เออผมว่า จริงๆอะเราคิดไม่ได้เยอะมากๆหมายถึงว่าเรา plan อะไรหลายอย่างไม่ได้แต่ถึงเวลาจริงๆผมว่าอะไรที่มัน บางบางอย่างที่มันเรียบง่ายที่สุดมันอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดก็ได้อะไรเงี้ย